นี่ค่ะพากันไปที่อีสานตอนล่างเป็นเรื่องราวของสภาพอากาศที่เย็นลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ติดตามสภาพอากาศกับคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรค่ะ
ขอบคุณแม่ครับ หลายจังหวัดในภาคอีสานตอนล่างก็ยังพบว่าได้รับผลกระทบจากภัยแล้งอย่างหนักครับขณะเดียวกันก็ยังมีบางพื้นที่ได้รับผลกระทบอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับในหลายพื้นที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอโนนสูงปริมาณน้ำในแหล่งน้ำสาธารณะเริ่มแห้งขอดส่งผลทำให้ทางการประปาหมู่บ้านนะครับไม่สามารถสูบน้ำขึ้นมาผลิตเป็นน้ำประปาให้กับชาวบ้านได้ใช้อุปโภคบริโภคได้ ส่วนที่จังหวัดชัยภูมินายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าได้ประกาศให้หกอำเภอเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติภัยแล้งส่วนใหญ่ครับจะกระจายอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆกว่าหนึ่งร้อยหมู่บ้านมีราษฎรได้รับความเดือดร้อนประมาณ สองพัน ครัวเรือนครับที่ต้องขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำทำการเกษตร ที่จังหวัดอำนาจเจริญนายทนทรศรีนาคหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกล่าวว่าเนื่องจากช่วงระยะนี้สภาพอากาศมีความแห้งแล้งเป็นส่วนใหญ่และบางครั้งมีลมกันโชกแรงนะครับลักษณะเช่นนี้เอื้ออำนวยต่อการเกิดอัคคีภัยขึ้นได้ง่ายดังนั้นจึงขอความร่วมมือนะครับประชาชนให้ช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันไม่ให้เกิดอัคคีภัยโดยปฏิบัติตามข้อแนะนำของเจ้าหน้าที่ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับพันเอกอรุณศรีสุวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนำผ้าห่มกันหนาวจำนวน หนึ่งพัน ผืนแจกจ่ายให้กับประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเขตพื้นที่อำเภอปราสาทและอำเภอบัวเชษหลังพบว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับมีฐานะยากจนและยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวกันเป็นจำนวนมาก และที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนายสมพงษ์จรุงจิตตานุสนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกล่าวเตือนประชาชนให้รักษาสุขภาพให้แข็งแรงโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุซึ่งช่วงระยะนี้อากาศมีการเปลี่ยนแปลงและลมหนาวเย็นอาจจะทำให้เกิดโรคไข้หวัดใหญ่โรคปอดบวมพร้อมกันนี้ยังให้สถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในการป้องกันโรคที่จะมากับช่วงฤดูหนาวด้วย ขอฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับใช้น้ำทุกหยด ควรคิดก่อนใช้เพื่อเป็นการประหยัดน้ำช่วยกันครับช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครครับ
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์ค่ะ
ใช้น้ำทุกหยดควรคิดก่อนใช้นะคะเป็นการประหยัดน้ำก็อยากให้คุณผู้ชมนะทุกครั้งที่เปิดน้ำใช่ค่ะไปกันที่ภาคเหนือ
ช่วยกันประหยัดด้วย